โอ้ย ตัวไหนชนะทันจิลองดูดิ เดี๋ยว ทันจิว่าตัวไหนชนะ
หนูคิดว่าควาย
ทำไมล่ะ ว้าว
เฮ้ยวัวมันไม่ล้มอ่ะ
<laughs> เอามานี่เร็วเอามานี่เร็ว
อ้าวมันก็ไม่ล้ม เนี่ยมันก็ไม่ล้ม
เห็นไหม แสดงว่าวัวชนะใช่ไหม
มันต้องตายสักตัว
<laughs> จะมีไหม
ไม่มีมั้ย มันไม่ยอมไม่ตายสักตัว
จีลองปล่อยไกลๆดิให้มันเดินมาหากันนี่ไงมันกำลังชนกันอยู่ปล่อยมาเลย <laughs> อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ฝั่ง อันนี้ฝั่งแดงอันนี้ฝั่งฝั่ง
เอาเลย
น้ำเงินน้ำเงิน
อันนี้อันนี้
แดงกับน้ำเงิน
กับอันนี้น้ำเงินแดงหรือน้ำเงินจะชนะ
ไปเลย
หนูคิดว่าแดง
แดงคือวัวหรือควายคะ
เออ แดงคือควาย
ควาย
โอ้ย ชนแล้วเฮ้ย ให้มันชนกันสิอย่าเอาให้มันชนแบบนี้สิ เนี่ยจันสีต้องปล่อยให้มันดันกัน
หนึ่งสองสาม
ไป เนี่ยเห็นไหมมันชนกันแล้ว
แม่ใครตาย
โอ้ย
ไกลไปเปล่าพี่ก็ไปใกล้ๆพี่ตูนสิครับพี่ตูนใส่แล้วเนี่ย
บ๊ายบาย